ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการสุขาภิบาลตั้งแต่สมัย ท่านนายอำเภอทวัฒนจินดา หรือก่อนหน้านั้นก็นายอำเภออีกคนสองคนผมจำชื่อไม่ได้นะ แล้วก็ตั้งแต่ปี 34 แล้วพอปรับฐานะเป็นเทศบาล ก็ปี 42 ก็เพื่อนๆเลือกเขาเรียกเลือกทางอ้อม เลือกเป็นนายกเทศมนตรีครั้งแรก และครั้งที่สองนี่ก็ สมัยที่สองก็ปี 47 ถึง 51 นะครับสมัยที่สอง สมัยที่สามนี่คือ 55 ถึงปัจจุบัน นะครับรวมทั้งหมดขึ้นไป 12 ปีแล้วจะ 12 ปีเต็มแล้วนะครับ ที่ทำหน้าที่ เป็นนายก เต็มๆนะครับ ก็มีผลงาน เต็มไปหมด ก็โครงการที่เราจะทำของปี 63 นะครับ เป็นโครงการก่อสร้างถนนคสล.สายสวีวัฒนาซอย 4 งบประมาณ 320,000 คือ สายสวีวัฒนาเป็นคสล.ที่เต็มพื้นที่แล้วประมาณ 800 กว่าเมตรนะครับ ตอนนี้ซอยเป็นถนนซอย อันที่สองโครงการติดตั้งเสาไฟส่องสว่างบริเวณถนนสวีวัฒนาซึ่ง เราได้ไฟจากทางหลวงชนบทเข้ามา 21 โคม ทีนี้ความสว่างยังขาดตอนอยู่ นิดหน่อย มันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำมาหากินตอนกลางคืนแม่ค้าพ่อค้าที่จะไปตลาดไปอะไร ก็จะสว่างไสวขึ้นนะครับอีก 5 โคมเป็นเงิน 280,000 บาท นะครับโครงการที่ 3 โครงการปรับปรุงระบบระบายน้ำบริเวณแก้มลิง ก็คือทำบล็อกคือน้ำมันล้นแก้มลิงเราก็ทำบล็อกเอาน้ำ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย อีกสักเมตรหนึ่งแล้วก็ถ้าเผื่อมันล้นก็จะระบายออกห้วยเขาเรียกห้วยตาตุกเพื่อลงแม่น้ำสวีหนุ่ม เป็นงบประมาณ 300,000 บาท นะครับ โครงการที่ 4 ขยายเขตระบบจำหน่ายไฟสาธารณะบริเวณถนนผดุงเกษม ถนนสายวัดโพธิเกษตรงบประมาณ 854,095 บาทก็คือชาวบ้านเขา มืดนะฮะตรงใกล้กับเมรุ ที่เผาศพวัดโพธิเกษตรตรงนั้น เราตัดถนนระหว่างถนนกาญจนาภิเษกกับถนนผดุงเกษม เราก็ตัดถนนไปแต่ว่าไฟมันมืดไม่มีไฟก็ขยายเขตให้ นะครับ โครงการที่ 5 โครงการจัดซื้อระบบกระจายเสียงทางไกลอัตโนมัติแบบไร้สาย งบประมาณ 498,500 บาท จริงๆแล้วเรามีเสียงตามสายอยู่แล้วแต่ว่า มันใช้ได้ 2-3 จุดเท่านั้นเอง ทีนี้เรา มาเปลี่ยนเป็นระบบอีกระบบหนึ่ง เป็นระบบไร้สาย ซึ่งมันจะ ตามสเปคที่เขาบอกเนี่ยเขา คลื่นมันจะไปได้ถึง10 กิโลนะครับ ก็ เป็นเงินทั้งหมด 498,500 บาทนะครับ ก็เพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบต่างๆนะครับ โครงการที่ 6 โครงการซ่อมปรับปรุงเปลี่ยนแปลง รถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 10,000 ลิตรหมายเลขทะเบียน 5516 ชุมพรเป็นรถบรรทุกน้ำขนาด 12,000 ลิตรคือเอาถังเก่าออกเพราะมันผุหมดแล้ว แล้วก็ งบประมาณทั้งหมด 491,000 บาทเราก็จะส่งไปซ่อมที่ปทุมธานีที่โรงงานเขานะครับ ทีนี้มีโครงการอันหนึ่งซึ่งเพิ่งผ่านเมื่อวานเป็น เงินจ่ายขาดเงินสะสมของเทศบาลตำบลนาโพ เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์บริเวณแก้มลิงตลาดล่าง100 ปี อันนี้งบประมาณมากหน่อยเพราะเราขุดไว้อย่างเดียว9.7 ล้านโดยชลประทาน แล้วก็ ตอนนี้เราจะทำถนนทำไฟทำให้ประชาชน ได้ไปเป็นสถานที่ออกกำลังกายเป็นเหมือนแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับเป็นเงิน 3,844,000 บาทนะครับ ปี 63 รวมทั้งหมด 7 โครงการนะครับ แล้วก็ มีงบนอกงบประมาณที่ขอจากกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับโดยผ่านสำนักโยธาธิการผังเมืองจังหวัดชุมพร นะครับ คือ ก่อนหน้านี้ให้เขื่อนเสร็จแล้วทำแล้ว200 เมตร นะครับ ก็เป็นเงินเขาประมูล 19.7 ล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ได้งบประมาณใหม่มา 789 เมตร เป็นเงิน 64,320,000 บาท แล้วก็ ท่านผู้ว่า ก็ให้อีก 200 เมตรนะครับก็กำลังทำแบบทำอะไรอยู่นะครับ คิดว่า คงไม่นานคงมีเขื่อน รอบแม่น้ำสวี เพราะพื้นที่ของผมเป็นเสี้ยวพระจันทร์ เป็นครึ่งพระจันทร์ทำนองนั้นแหละนะครับก็ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้น ก็สามารถโทรแจ้งมาก็ได้หรือไม่ก็ขึ้นมาที่เทศบาล นะครับนายกรับฟังทุกคนแล้วก็จะไปแก้ไขปัญหาให้ โดยภาพรวมนี่ คนก็ชุมชนก็จะมาประชุมอยู่แล้วเพราะว่า ผมมีคณะกรรมการชุมชนประชุมทุกวันพุธต้นเดือน ของเดือน ถ้ามาแล้วก็จะสะท้อนปัญหาให้ฟังว่าของเขาขาดไฟนะของเขาน้ำไม่ไหลนะอะไรทำนองนี้เมรุเผาศพแล้วมันเหม็นอะไรทำนองนี้ ก็ ถ้าบอกแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าแก้ไขได้ทันทีก็แก้เลยถ้าแก้ไขไม่ได้ต้องหน่วยงานที่นอกเหนือจากเราเราก็จะประสานให้ นะครับ มันล้ำเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราต้องการที่จะติดเพื่อ แม่ค้าที่เขาจะไปจ่ายตลาดหรือไปขายของตอนตี 4 ตี 5 กลัวจะไม่ปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
เพื่อความ ปลอดภัย
นะครับ ตรงนี้เป็นโครงการที่เราจะทำบล็อกระบายน้ำ เรากะจะเก็บน้ำให้ขึ้นสูงไปสัก1 เมตร แล้วก็พอสูงกว่านั้นก็น้ำมันก็จะระบายออกทางบล็อก เราประตูน้ำนี่เรารื้อออกจะใช้บล็อกแต่ว่ายกระดับขึ้นมาหน่อย
ตรงนี้เป็นพื้นที่
เป็นพื้นที่แก้มลิง เทศบาลนาโพ ที่ตรงนี้ ชาวบ้านบริจาค ซื้อได้19 วันได้ 640,000 ส่วนที่เหลือเทศบาลออกหมดทั้งค่าโอนค่าอะไรอีก ก็ร่วมแสน นะ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นถนนคอนกรีตมีไฟฟ้ารอบเลย นะ อีก3 ล้านกว่า3,800,000 กว่า ครับรอบแก้มลิงนี่ ถ้าทำเป็นถนนความยาว860 เมตร แล้วก็30 เมตรเรามีไฟ1โคม30 เมตรเรามีไฟ1โคมก็ประมาณ27-28 โคม นะ ก็รวมแล้วเป็นเงิน3,800,000 กว่า นะครับ เป็น ปรับปรุงเป็นที่สาธารณะให้ถีบจักรยานก็ได้ ให้วิ่งก็ได้เดินก็ได้อะไรเนี่ยแล้วก็ มาดูแล้วก็ ส่วน ได้คุยกับโยธาธิการแล้วบอกว่า เทศบาลลงทุนไปก่อนสักส่วนหนึ่งเดี๋ยวเขามาต่อยอดให้ถ้ายังขาดอะไร เช่นศาลาลงน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ครับแล้วก็ต่อไปเราอาจจะจัดงานประเพณีพายเรือแข่งแบบเรือพายอะ เรือพายหรือแจวเรือแข่งกันได้ในนี้นะครับ ครับ นี่เราผมมายืนหน้าป้ายชุมชนตลาดล่าง100 ปี นะครับซึ่งเทศบาลได้ทำไว้ให้หลายปีแล้ว นะครับ แล้วก็ ทีนี้เราอยากจะปรับปรุงไฟฟ้าตลาดล่าง100 ปีด้วยเป็นไฟ LED แต่ว่าสภา ไม่ให้เราผ่านเป็นเงิน 160,000 กว่าแต่ว่า มันตลาดล่างเนี่ยมัน10 กว่าโคมเองนะครับ ซึ่งมันจะลดค่าไฟไปเยอะนะครับ 60% นะประมาณ 50-60% นะครับ ก็จะทำให้ตลาดสว่างไสวขึ้นแล้วก็ เผื่อคนจะขายของกลางคืนหรืออะไร ก็ความปลอดภัยก็จะมีมาด้วย แต่ว่าสภาไม่ให้ผ่านก็ไม่รู้จะว่ายังไงค่อยเอาเข้าใหม่อีกครั้งนะครับ ครับนี่โครงการอีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการขยายเขต ไฟฟ้าสาธารณะซึ่งตรงนี้ยังไม่มีเสาไฟไม่มีอะไรก็ชาวบ้านก็ไปประชุมแล้วก็เขาก็บอกว่าตรงนี้มันมืด ก็เลยทำโครงการเพิ่งผ่านสภาเมื่อวานนี้เองเป็นเงิน 85,400 กว่าบาทนะครับ 80,000 กว่าบาทอะตัวเลขกลมๆนะครับ ผมว่า ไม่รู้จะ60 เมตรอะไรเนี่ย60 70 ตรงนี้ไม่มีเกินนั้นนะ
ถนนอะไรนะ
ถนนกาญจนาภิเษก ไปจดถนนพดุงเกษม นะครับ ตั้งแต่โน่นมาเนี่ยราวๆ70 เมตรประมาณนั้น นะครับ ตรงนี้คนได้จอดรถเวลามาวัด เนี่ยสองคนเป็นผู้บริจาค นะครับ ที่ดิน 350,000 ตรงนี้ ซื้อให้วัด ครับรถคันนี้เป็นรถ10 ล้อ ของอปพรของอำเภอสวีเดิมแต่แล้วท่านนายอำเภอ ตอนหลังท่านได้เป็นผู้ว่าท่านธียุทธเอี่ยมตระกูลขอออกชื่อเอ่ยนามหน่อย เสร็จแล้วเราตั้งงบประมาณซ่อมทั้งหมด 490,000 กว่าบาทนะครับ เราจะเปลี่ยนแท่งน้ำใหม่จาก10,000 ลิตรเป็น 12,000 ลิตร แล้วก็ ไปทำสีทำอะไรใหม่หมดทำผุทำอะไรใหม่หมดทั้งคัน นะครับส่งไปทำที่ปทุมธานีนะครับที่โรงงานเขา นะครับก็คงจะไม่นานนี้ อยู่ในงบประมาณปี 63หนึ่งในโครงการ7
ก็หนึ่งในโครงการ
โครงการที่บอกไป 491,000 บาทนะครับ ซ่อมแซมไว้ใช้ป้องกันภัย ให้ประชาชน ทุกคันเราจะทำใหม่ทั้งนี้เราซื้อใหม่ด้วยเราจะซ่อมคันเก่าด้วยคันไหนที่เราซ่อมได้เราก็จะซ่อมคันไหนที่ซ่อมไม่ได้เราก็จะจำหน่ายไป นะครับ รถเก็บขยะขนาดเล็กที่อยู่ตามตรอก
ซอกซอย
ซอกซอยที่แบบเร่งด่วน ที่เร่งด่วนแบบบางทีมันเหม็นหรืออะไร นี่เครื่องเสียงตามสายนะครับที่เราจะ ตั้งงบประมาณไปใหม่นี่เป็นเครื่องไร้สาย ซึ่งแบบคนละคลื่นวิทยุกันนะครับเสร็จแล้วก็ จะมีลำโพงทั้งหมด6 ชุมชน 6 ชุมชนแล้วก็ จากเดิมนี่วัตต์น้อยเป็น120 วัตต์ แล้วก็จะมีโต๊ะมีอะไรแล้วเครื่องอันใหม่เนี่ยจะมาลิงก์อันนี้ก็ได้ นะครับ ใช้ได้ทั้งสองอันแต่อันนี้มันเป็นเครื่องเสียงตามสาย ก็เราเลยตั้งงบทำใหม่ นะครับ
อยู่ในโครงการของ
อยู่ในโครงการปี 63 นะครับเป็นเงิน 498,500 ครับ ตลาดคนเดินเทศบาลเป็นผู้ จัดทำเองโดยผมนี่แหละ นะครับแล้วก็ เราคุยกันประมาณสักเดือนเดียวเอง แล้วเราเรียกแม่ค้ามาประชุมแล้วจัดทุกวันพฤหัส นะครับวันพฤหัสเขาจะมีแม่ค้าอย่างเงี้ยมาขาย แล้วเก็บตังค์ก็เก็บถูกเพื่อให้แม่ค้าก็มีรายได้มีอะไรแม่ค้านี่ได้ขายของ นะครับเขาไม่ต้อง เวียนไปไกลเขาคนอยู่ในสวีทั้งนั้น ที่เรายืนอยู่เนี่ยข้างหน้านี่เป็นอาคารพาณิชย์ของเทศบาล7 คูหา ขณะนี้เราส่งเงินหมดแล้วเรายืมเงิน กองทุนส่งเสริมเทศบาล ยืมมา4 ล้านกว่าบาท นะครับกู้มา4 ล้านกว่าบาทมาทำอาคารพาณิชย์เนี่ยแต่แล้วตอนนี้เราส่งหมดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เช่าเดือนปีหนึ่งเราได้ค่าเช่าประมาณ 2-3 แสนบาทนะครับ ทุกห้องเนี่ยนะครับ7 ห้องเนี่ย ครับ ก็เป็นอีกผลงานหนึ่ง แล้วเรามีโครงการที่จะกู้เงินใหม่อีก8 คูหา ซึ่งจะทำไวๆนี้นะครับกำลังจะประกาศไวๆนี้ ตรงนี้คือคลองโทงนะครับ ซึ่งน้ำจากด้านฝั่งซ้ายมือผมเนี่ย มันจะไหลลงนี้หมดเลยไปออกปากคลองขังซึ่งขณะนี้เราได้งบประมาณมาแล้ว อยู่ที่นายอำเภอเรียกเซ็นสัญญาเอง 1,185,000 บาทนะครับ ก็จะทำไวๆนี้ จะขุดลอกใหม่ให้เรียบร้อยให้จากที่เอาดินไว้ข้างๆนี่ตอนนี้เอาดินขึ้นข้างบนหมดแล้ว เราจะมาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ใหม่ เพื่อให้เดินรอบแม่น้ำได้ รอบแม่น้ำรอบคลองโทงนี้ได้ นะครับ ครับนี่ก็อีกหนึ่งผลงานนะครับ ตอนแรกเป็นสามแยกเฉยๆ แล้วขอจากลูกคุณยายผลขอที่เขาอุทิศที่ไร่กว่า ทำเป็นสี่แยกไฟแดงแต่ตอนนี้ไฟแดงอ่ะ ยืมตู้ CPU มาจาก จากแขวงการทางจังหวัดชุมพร ยืมมาแล้วเสร็จแล้วเราจะซื้อใหม่ปรากฏว่าเอาเข้าสภาไม่ผ่าน 200,000 กว่าบาทนะครับก็เราเลย เหมือนกับ เรียนให้ประชาชนรับทราบด้วยเดี๋ยวพอสัญญาณไฟไม่มีอะไรก็เดี๋ยวจะมาด่า นายกว่ามันเป็นยังไงนะครับ นายกว่าจะเอาตู้เนี่ยเข้าใหม่แต่เอามา 2-3 บริษัทมาให้เขาเลือกกันว่าเขาจะเอาแบบไหนนะครับ เพื่อที่ จะได้ ชุมชนหรือชาวบ้าน ที่ใช้สี่แยกนี้มันก็เยอะนะครับทุกคนต้องผ่านเส้นทางนี้หมด ทีนี้ถ้าไม่มีไฟเขียวไฟแดงเดี๋ยวโกลาหลหมดอาจจะอันตรายได้ด้วย